กฎหมายอาญามาตรา112ก็คือกฎหมายอาญาเหมือนกับกฎหมายอื่นๆไม่ได้เป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์หรือสูงส่งใดๆทำไมจะนิรโทษไม่ได้
มันมีคนเจ็บปวดจริงๆจากมาตรา 112 นี้ มันมีคนตายจริงๆและมีคนที่ตายทั้งเป็นอยู่ณตอนนี้
เรื่องมาตรา 112 เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากและสำคัญมาก ถ้าหากว่ารัฐบาลและกมธ.นิรโทษกรรมเนี่ยไม่เหลือพื้นที่ในการพูดคุยเรื่องมาตรา 112 เลย เท่ากับว่ารัฐบาลและกมธ.นิรโทษกรรมกำลังจะผลักเรื่องนี้ให้มันต้องไปคุยบนท้องถนน
ตัวแทนผู้ประสบภัยผู้ที่ได้รับ มาตรา 112 ผลเสียของมาตรา 112 นั้นไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าประชาชนอย่างพวกเรานิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับผลเสียอย่างไรบ้าง มาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาของประเทศไทยมักถูกเรียกว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมราชานุญาต กฎหมายพระหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโดยมีเนื้อหาสำคัญคือการห้ามหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย ต่อพระมหากษัตริย์และพระราชินีหรือองค์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนซึ่งโทษจำคุกเนี่ยมีตั้งแต่ขั้นต่ำตั้งแต่3ปีถึง15ปี ประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 มีอยู่5ประเด็นค่ะที่อยากฝากในวันนี้ ข้อ 1 การตีความกฎหมายมาตรา 112 มักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการตีความที่กว้างขวางและครอบคลุมจนเกินไปส่งผล ให้การแสดงออก ที่ไม่ได้มีเจตนาหมิ่นประมาทก็อาจถูกดำเนินคดีไปด้วยอาทิเช่นดิฉันแค่กระดาษ A4 ใบเดียวถูกฝากขัง3ปี6เดือน ข้อ 2 การใช้กฎหมายในทางการเมืองมาตรา 112 มักถูกวิจารณ์ ว่าถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปิดปากฝ่ายตรงข้ามหรือผู้ที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากทางรัฐ ข้อ 3 เสรีภาพในการแสดงออก การบังคับใช้มาตรา 112 บ่อยครั้งทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการกำจัดเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพของสื่อมวลชน ข้อ 4 ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล หลายองค์กรเป็นองค์กรระหว่างประเทศเช่นองค์กรสหประชาชาติองค์กรนิรโทษกรรมสากลได้มีการวิพากษ์วิจารณ์มาตรา 112 ซึ่งไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนสากล ข้อ 5 กระบวนการยุติธรรม มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีมาตรา 112 ว่าไม่มีความโปร่งใสและไม่มีความเป็นธรรมโดยเฉพาะในยุคคสช.
จนอาจจะมาถึงปัจจุบันนี้ บางคนก็ไม่มีสิทธิ์ให้ประชาชนคนนอกที่ไม่ใช่สายเลือดหรือพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง หรือลูกเข้าไปฟังการตัดสินคดีการพิจารณาคดีในชั้นศาลด้วย โดยเฉพาะที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลทหารไม่ให้มีบุคคลนอกเข้าไปข้องเกี่ยว ทั้งนี้การแก้ไขปัญหามาตราเกี่ยวกับมาตรา 112 นั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณาและปรึกษาหารือจากหลายฝ่าย ทั้งภาครัฐภาคประชาชน และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย เรื่องสิทธิมนุษยชน อยากจะฝากทางรัฐสภาช่วย กระตุ้นในเรื่องของ กฎหมายนิรโทษกรรม เพราะยังมีผู้ต้องขังทางการเมืองที่อยู่ในนั้น อีกหลายสิบคนค่ะ
และที่ผ่านมาครับ ในประเทศของเรามีการใช้มาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เราต้องเผชิญกับความท้าทายและปัญหามากมายที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองเพราะ 112 มาหลายทศวรรษครับ ผมเชื่อนะครับ ทุกฝ่าย ที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผ่านมาล้วนแต่มีความปรารถนาดีต่อสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เสื้อเหลืองเสื้อแดง จนมาถึงคนรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลาน และเพื่อนของเราที่อยู่ในเรือนจำอีกหลายชีวิตที่ต้องลี้ภัย และบางคนที่ต้องตายและเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควร การให้อภัย การสร้างความร่วมไม้ร่วมมือ ในการที่จะ นิรโทษกรรมประชาชน คือหัวใจสำคัญครับการนิรโทษกรรมประชาชนไม่ใช่การกำชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ แต่การนิรโทษกรรมประชาชนคือสัญลักษณ์แห่งความร่วมไม้ร่วมมือ ความเชื่อใจและการให้อภัยซึ่งกันและกัน และนี่จะเป็นประตูที่บอกว่า ประเทศเราพร้อมที่จะก้าวข้ามไปข้างหน้าได้ หากประเทศเราเริ่มต้นการพูดคุยกันด้วยการนิรโทษกรรมประชาชนครับ นี่คือโอกาสที่เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าในสภามีการปิดโอกาสนี้ผมคิดว่าเราก็จะต้องเผชิญกับความขัดแย้งตลอดไปครับ
ที่โดนคดีมาตรา 112 ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พยายามผลักดันให้เกิดการนิรโทษกรรมประชาชนที่ต้องรวมมาตรา 112 เข้าไปด้วย ก็ขอยืนยันซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าการนิรโทษกรรมในครั้งนี้จำเป็นจะต้องรวมมาตรา 112 เข้าไปด้วยไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เพราะถ้าหากไม่รวมนะคะ ปัญหาความขัดแย้งในสังคมที่ทางรัฐบาลอยากจะให้มันคลี่คลายไปเนี่ยมันจะไม่จบลง ความขัดแย้งมันไม่ได้จบจากการที่มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะคะ แต่ว่าความขัดแย้งมันจะจบลงจริงๆก็ต่อเมื่อมันมีพื้นที่ในการพูดคุย แต่การที่ประชาชนเนี่ยได้มีพื้นที่ในการพูดคุยการใช้เสรีภาพได้อย่างเท่าเทียมและเสมอหน้ากัน นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เรื่องมาตรา 112 เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากและสำคัญมาก ถ้าหากว่ารัฐบาลและกมธ.นิรโทษกรรมเนี่ยไม่เหลือพื้นที่ในการพูดคุยเรื่องมาตรา 112 เลย เท่ากับว่ารัฐบาลและกมธ.นิรโทษกรรมกำลังจะผลักเรื่องนี้ให้มันต้องไปคุยบนท้องถนนนะคะ ผลักให้มันกลายเป็นภาระของพี่น้องประชาชนไปโดยปริยาย อย่าทำให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ช่วยเปิดพื้นที่อย่างเป็นทางการ ให้มันเกิดการพูดคุยเรื่องของ 112 เรื่องของคดีความ 112 เพื่อไม่ให้เรื่องนี้มันตกน้ำดีกว่า ย้ำอีกครั้งว่าเกินกว่าครึ่งของนักโทษการเมืองที่อยู่ในเรือนจำคือคนที่ถูกขังด้วยคดีมาตรา 112 ค่ะ และตอนนี้ในเมื่อเราได้รัฐบาลชุดใหม่แล้ว ก็ควรจริงจังต่อการคืนความยุติธรรมให้กับความเป็นปกติในการใช้เสรีภาพตรงนี้สักทีค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาเราก็เห็นนะคะว่ากฎหมายอาญามาตรา 112 ก็มีคนถูกดำเนินคดีมากมาย แล้วก็มีเพื่อนๆอีก 40 กว่าคนที่ยังคงอยู่ในเรือนจำและล่าสุดก็มีคนเสียชีวิตเพราะกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้ว บุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมเสียชีวิตภายใต้การคุมขังด้วยกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังคิดว่ามันปกติเหรอคะ กฎหมายอาญามาตรา 112 ก็คือกฎหมายอาญาเหมือนกับกฎหมายอื่นๆไม่ได้เป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์หรือสูงส่งใดๆทำไมจะนิรโทษไม่ได้เราควรตั้งคำถามกลับว่า ทำไมถึงรวมไปในนิรโทษกรรมไม่ได้คะกฎหมายอาญามาตรา 112 ใบปอคิดว่าไม่ใช่เวลาที่ต้องมาถกเถียงแล้วค่ะว่าจะรวมหรือไม่รวมแต่ถึงเวลาที่เราต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ไม่ต้องเกิดการสูญเสียของเพื่อนๆของเราอีกค่ะยังยืนยันค่ะว่าต้องรวมกฎหมายอาญามาตรา 112 ในการนิรโทษกรรมค่ะ
ทำไมถึงต้องรวมมาตรา 112 ลงไปในพรบนิรโทษกรรมนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีคนเจ็บปวดจริงๆจากมาตรา 112 นี้ มันมีคนตายจริงๆ และมีคนที่ตายทั้งเป็นอยู่ณตอนนี้ อย่างล่าสุดที่พี่บุ้งต้องเสียชีวิตจากการถูกคุมขังจากคดีมาตรา 112 ก็คือคดีการทำโพลขบวนเสด็จ จุดเริ่มต้น ของ การที่พี่บุ้งถูกถอนประกันเข้าไปและต้องเสียชีวิตคือมาตรา 112 นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมี พลังอำนาจที่จะสามารถคืนความยุติธรรมให้กับ พวกเขาได้ แม้คุณจะไม่มีพลังวิเศษที่จะสามารถฟื้นคืนชีวิตพวกเขากลับมาให้เราได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆแล้วคุณมีอำนาจที่จะสามารถคืนความยุติธรรมให้กับเขาได้ และแม้ความเจ็บปวดของเราจะไม่ได้ลดลงเลยก็ตาม แต่อย่างน้อยๆ คุณมีอำนาจตรงนั้นอยู่แล้ว